เออ ไม่มันต้องให้คนอันนี้โอเคไปขึ้นรถ
เรียบร้อย
โอเค ขึ้นรถได้ สถานีต่อไป
คาเลย
โอเค
พี่พี่รอตีนไหมถ้าถ้าจุดต่อไปอ่ะผ่านผ่านโกสติเลี้ยวซ้ายแม่งเลย
ไม่ได้เนาะเป็นงานอะไรอย่างเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเงินเดือนเราอะนะ
เย้
เองก็อยากตายโคตร
เดินเข้าไปในร้านแล้วบอกว่าเอาละนี่เงินไม่ใช่เงินของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตเพื่อมัน <laughs> เงินส่งมันมาให้เรา
เดี๋ยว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 
เฮ้ยทำไมจุดเราขี่สวนลงไปตรงนั้นอะ
เออ ใครขี่สวนไปวะ F F D หรือเปล่าสี่เหมือน
เป็นรถธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่รถเอ่อ
สี่ประตูปะ สี่ประตูใช่ไหมพี่
เออ
อ่าน้องน้องสาวมีแล้วพี่
โอเค
หาอะไรที่คุกวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำงานก่อนทำงานก่อน
ขับตามนะ
โอเค
มีรถมีรถสี่ประตูขับตามนะ
โอเคอ่ารถ
เดี๋ยวเราจะชะลอความเร็วเข้าขวานะ ถ้าเขาแซงให้เขาแซงไปก่อน
ลูกทีม standby นะ
โอเคผม
โอเคมีรถกระบะข้างหน้าเอา
คนรถมัน
มีกระบะ
เต็มคันเลย
เต็มคันแล้วก็สี่ประตูเต็มคัน
โอเครับทราบทุกคนเกาะกลุ่มกับรถไอ้นี่ไว้นะ
เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดกูรู้สึกมันจะมีเรื่อง
ใจเย็น อย่าไปย่าง ไปย่าง
สถานะก็ระวัง
รถผู้ต้องสงสัยจอดอยู่ใต้อ่าพิวบ็อกฮิล
ขับตาม
กระบะกันไล่ตามนะระวังด้วย
เอ่อสี่ประตูกำลังขับตามเรามา
เอ่อเตรียมเตรียมแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยถ้ามีเหตุ
มาดิกูไปส่งเงินแต่เชอรี่พอดีอ่ะ
โอ้ยอย่างแหลกเลย
ใช่ใช่
สู้ๆน้อง
งง
พี่เชื่อว่าน้องทำได้ เพื่อค่าจ้างของเรา
รถส่งเงินจะถึง
ตอนเนี้ย
รถส่งเงินจะถึงที่หมายภายในห้าวินาที
แต่ปั๊มเดิมเลย
รถขนเงินถึงที่หมาย
โอเคตามนั้นคาสันไปเอา ไปเอาไปคุยกับไอ้นี่คนข้างในอ่ะ
หนีวะมันหนี
คาสันคุยกับคนข้างในอ่ะ
ระวังไว้
เออ
มานะอ่ารถผู้ต้องสงสัยกำลังเคลื่อนมานะระวังระวังระวัง อ่า เข้าไปตอนด้านข้างคันหนึ่งครับแล้วก็อีกคันหนึ่ง โอเคน่าจะโดนพีดีไล่ครับ
ระวังลงรถนะ
ตรง
นะเดี๋ยวกัน
คุ้มกันคุ้มกันรถ
นัวนัวนัว
หลัง
ระวังระวังข้างร้านข้างร้านระวัง
คุ้มกันรถนะคุ้มกันรถคุ้มกันรถย้ำคุ้มกันรถ
รถจะไม่ต้องไปดังไม่ต้องไปดัง
ของกำแพงของกำแพงไอ้นี่รั้วเนี่ย
ผู้ต้องหาตายหนึ่งคน
อุ้ยตำรวจปะวะ
เดี๋ยวลองขวา
งานของเราคือคุ้มกันรถงานของเราคือคุ้มกันรถ ให้ตำรวจตาม
ขอกำลังเสริมขอกำลังเสริมตำรวจเลย
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ไม่ตำรวจมาแล้วตำรวจอยู่
ถอยถอยถอย
ตามเราคุ้มกันเงิน
ถอยถอยเราคุ้มกันเองขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มาเพิ่มมีมาเพิ่มฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปตรงข้ามเหรอ
เฮ้ยคุยคุยกับไอ้นี่ยังโอเคขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถแล้วรับเงินแล้วไปไปไปเจ้าที่ขนเงินขึ้นรถเดี๋ยวเป็นยาย
ย้ายเงินขึ้นย้ายเงิน
โอเคโอเคขึ้นรถครับขึ้นรถแล้วบนไหนขึ้นรถแล้วตอนนี้ขึ้นรถแล้วครับผม
โมโมนำเลยนำเลยนำเลย
ว่าแล้วต้องมีเหลือง
ขณะนี้รถขนเงินกำลังออกจากจุดเกิดเหตุ
เช็คเช็คอ่าคนนะครับ
เรากำลังไปจุดต่อไป ทำเหมือนชิวๆทุกคนมีใครบาดเจ็บไหมมีใครโดนยิงไหม
มันยีที่แขนนิดหน่อยแต่ทนได้อยู่ทนได้อยู่
โดนเกาะโดนเกาะไม่เป็นไรอ่ะ
ชิว
standby ปลอดภัย standby ปลอดภัย
ที่รถขนเงินปลอดภัย
แล้วขนเงินปลอดภัย
มีตำรวจขับตามที่รถขนเงินมาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร